ทุกคนมือนีขอยกษิมาแนะนำงานหรือว่ามาอ่านงานรายวันไห้ฟังคือเก่าเนาอมือนี้ก็มีกันขามาทั้งสีงานเนาะแต่ว่ามีงานอ่าทีเลี้ยงน้องเนาะในบ้านุงทีเลี้ยงน้องสามงานงานดูแลผู้สูงอายุงานหนึ่งเซิว่าจะมีอยู่ไซเนะเขามาฟังนํำกันเน่ะงานที่หนึ่งงานดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทสถานที่ทำงานนี่เมนอยู่บ้างใหญ่เนาะสำหรับงานที่สองงานในบ้านกูพีเลี้ยงน้องเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทสถานที่ทำงาน ออส,หสำหรับงานที่สามงานแในบ้านคุงทีเลี้ยงน้องคือกันนอกเงินเดือนหนึ่งหนึ่งหมื่นสามพันบาทสถานที่ทำงานนี่แมนอยู่จารันนอกทิพยาทอยู่ไกลๆอ่งนี้เองเนาะสำหรับงานสุดท้ายกับงานแในบ้านคุงทีเลี้ยงน้องคือกันน่อาเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทสถานที่ทำงานนี่แมนอยู่สมุทรปราการเนาะสำหรับใครที่ว่าสองเ,เหยียดงานทำอยู่ในกรุงเทพหรือว่าในประเทศไทยเนาะ เขามากอกไปสมัคร์กโก้เขามากอกได้เดอ้อที่ศูนจะลั่นสนีวงแหวที่สองทับหนึ่งเนาะสำหรับมื่อนี้ข่อยกัสิมาบอกงานเพียงสำนีเดอ้อสำหรับอาไพที่ว่าจะเขามาได้แทนเนาะก็อย่าลืมโทษเขามาสอบถามได้เด้อร์สำหรับมื่อนี้ข่อยอากัสิมาบอกงานเพียงสำนีอาสำหรับมื่อนี้ก็สบายดีเดอ้อ